สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวของลิซ่าอยู่ด้วยกันสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือลิซ่าไปงานBvlgariหรือไม่ค่าย วาย จี ว่ายังไงกันบ้าง เรื่องที่สองยอดขายโซโล่ลิซ่าเชื่อเถอะขายไปเกือบแสนก๊อปปี้แล้ว เรามาเริ่มต้นกันเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้แฟนจากทั่วโลกเริ่มออกมาทวงความยุติธรรมให้กับลิซ่าเพื่อให้ลิซ่าได้ไปร่วมงานของBvlgariในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งในงานของBvlgariจะมีการประกาศรางวัล Bvlgari Aurora Award และเป็นการจัดงานที่ยุโรปครั้งแรก โดยความร่วมมือกับนิตยสาร Vogue อิตาลีซึ่งเป็นนิตยสารที่มีขายอยู่ทั่วโลกนะคะ โดยจะเน้นที่ความสามารถของผู้หญิงซึ่งงานนี้ลิซ่าซึ่งเป็นตัวแทน Global Brand Ambassador ระดับโลก สมควรที่จะได้ไปร่วมงานจริงๆและเซนรายาที่เป็นพรีเซนเตอร์ของBvlgariก็ไปถึงมิลานแล้วเพื่อไปร่วมงานกับBvlgariในครั้งนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งนี้ลิซ่าจะได้ไปร่วมเฉิดฉายในงานBvlgariสักที เพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วที่งาน Bvlgari Aurora Award จะจัดขึ้น งานนี้นะคะแฟนๆลุ้นเหลือเกินว่าลิซ่าจะได้บินไปลับๆเพื่อไปร่วมงานที่Bvlgariหรือเปล่าเหมือนคราวก่อนที่ลิซ่าไปเดินทางไปโปรโมทโซโล่ของเธอที่สหรัฐอเมริกาและก็ไปเจอกับดีเจ Snake ที่โน่น ซึ่งต้องบอกว่าไปแบบลับจริงๆ พอเห็นอีกทีลิซ่าก็อยู่ที่โน่นแล้ว หรือว่าจะเหมือนงานพราด้าที่ไม่มีใครรู้เลยว่าลิซ่าจะไปร่วมงาน พอลิซ่าปรากฏตัวที่งานของพราด้าสร้างความตกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีข่าวออกมาเลยก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าลิซ่าจะไปร่วมงานนี้ซึ่งกระแสที่ลิซ่าไม่ได้ไปร่วมงานBvlgariร้อนแรงจริงๆนะคะ ถึงขั้นที่มีแฟนคลับชาวไทยคนหนึ่งออกมาโพสต์บอกว่า แบมแบมก็เซเว่นมีนี่ อยู่เกาได้ออกรายการเยอะมาก ตัดมาที่ลิซ่า ไข้ลิซ่าเป็นอะไร อย่ารู้มาก ทำไมไม่เคยส่ง น้องไปรายการอะไรเลย งงสิครับงานนี้ และก็จริงดังที่แฟนคลับคนนี้บอกลิซ่าแทบจะไม่เคยได้ไปออกรายการที่ถูกเชิญไปคนเดียวเลย ถ้าไปก็คือไปทั้งวง blackpink และถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลิซ่าเคยไปรายการเดียวก็คือ เรเมนทีฮันเดรด เท่านั้นซึ่งตอนนี้ทางค่าย วาย จี ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว ลิซ่าของพวกเราจะได้ไปร่วมงานBvlgariหรือไม่
เรื่องที่สอง ยอดขายโซโล่ของลิซ่าขายไปเกือบ สิบ ล้านก๊อปปี้แล้ว
ก่อนหน้านี้ที่ลิซ่าออกโซโล่เพลงออกมาทางค่าย วาย จี เคยชี้แจงว่ายอดขายอัลบั้มของลิซ่าอยู่ที่เกือบๆแปดแสนก๊อปปี้ที่ขายไปแล้ว และหลังจากนั้นนะคะ ทางค่ายก็ไม่เคยออกมาเปิดเผยตัวเลขยอดขายอัลบั้มอีกเลย จนแฟนๆทั่วโลกก็ออกมาเรียกร้องให้มีการประกาศยอดขายอัลบั้มของลิซ่าไปแล้วก่อนหน้านี้รอบนึงนะคะ และล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาแล้วนะคะทุกคนว่าโซโล่และลิซ่าของลิซ่ามียอดขายทั้งหมดอยู่ที่ แปดล้านสองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ก๊อปปี้จากทั่วโลก เรียกว่าเป็นยอดขายที่ปังจริงๆ และก็ยินดีกับลิซ่ามากๆที่ยอดขายทะลุ แปด ล้านกว่าก๊อปปี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ